วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา แรปเปอร์หนุ่มเดรกหรือออเบรย์ เดรก เกรแฮม ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเขตเบ็กซา รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา เพื่อแจ้งต่อ iHeartMedia และ UniversalMusicGroup หรือ UMG และยังได้กล่าวหาว่า UMG มีการวางแผนให้ Not Like Us กลายเป็นไวรัลเพื่อประโยชน์ของเคนดริก ลามา อีกหนึ่งแรปเปอร์คนดัง โดยเสียผลประโยชน์ของเดรกซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดเดียวกัน อย่างไรก็ตาม UMG ได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหา โดยระบุว่าข้อกล่าวหาของเดรกเป็นเรื่องแต่งและไร้เหตุผล พร้อมย้ำว่าบริษัทดำเนินการด้วยมาตรฐานจริยธรรมสูงสุด ด้านบริษัท Frozen Moment ยังได้ยื่นคำร้องคล้ายกันต่อศาลสูงรัฐนิวยอร์ก โดยกล่าวหาว่า UMG ใช้วิธีการจ่ายเงินใต้โต๊ะ และเทคนิคอื่น ๆ ในการโปรโมทเพลง Not Like Us บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชื่อดัง ด้าน Interscope Records ค่ายเพลงภายใต้สังกัดของ UMG ที่ดูแลลามาออกแถลงการโต้กลับว่าข้อกล่าวหาที่ว่า UMG จะทำลายศิลปินในสังกัดตนเองนั้น ไม่เป็นความจริง และเป็นการดูหมิ่นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ความขัดแย้งของเดรกและลามาเริ่มขึ้นเมื่อลามาได้ปล่อยเพลง Not Like Us ซึ่งเป็นเพลงดิสที่มีเนื้อหาพาดพิงเดรกว่าเป็นผู้ล่วงละเมิดทางเพศ โดยมีเนื้อเพลงเช่น Drake I Hear You Like I'm Young และพูดถึงนักล่าที่ได้รับการรับรอง และผู้ล่วงละเมิด และในเวลาต่อมา โดยเดรกได้ทำการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อเตรียมดำเนินคดีกับบริษัทเพลงยักษ์ใหญ่ หลังจากกล่าวหาว่ามีการโปรโมทเพลง Not Like Us ของลามาอย่างไม่เป็นธรรม และส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของเจ้าตัว ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN